สวัสดีเด้อจ้า สวัสดีตอนเช้าเด้อปะลุงทุกคนเด้อ มื้อนี้อั่นมาเบิ่งแม่เฒ่าหมอนเพิ่นใส่ชุดใหม่จากเพิ่นซื้อเมื่อวานนี่ อ่า
สบายดีพี่น้อง เป็นไง งามบ่
คืองามเช้างามแลงแท้เนาะกลางคืนก็งาม
งามบ่
พายกระเป๋าพร้อมบัดนี้ กระเป๋ามีเงินจักก้อนเนาะ
งามบ่พี่น้อง
อ่า เกิบก็เกิบใหม่อีก
เกิบก็เกิบใหม่
อืม พูน
งามบ่สุดนี่งามบ่ เดี๋ยวสิใส่อีกสุดหนึ่งอีกเด้อบาดนี้
สีสีหยัง
เพราะว่าเพราะว่าซื้อมาสองสุดนะ
อ่า
เดี๋ยวแม่หมอสิลองให้เบิ่งอีกสุดหนึ่งเดี๋ยวแป๊บ
เออของสุดสีนั่นบัดนี้ โอ้ยเข้าห้องไปแล้ว
เต้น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 
มันเป็นสีแดงแน่บัดนี้
เป็นไงพี่น้อง
อืม
งามบ่
อืม โอ้ย
งามบ่สุดแม่หมอน
พายกระเป๋าพร้อมบัดนี้
อืม
เสื้อกับกระเป๋ามันคือกันแท้เนาะ
เออเสือกับกระเป๋าคือกันอีก
เออ
ตัวใดแจ่มกว่ากันสุดนั่นสุดสีนั่นกับสีนี่ได้แจ่มกว่ากัน
เฮาว่าสีนี้แหละเฮาว่า
ฮะ
เฮาว่าสีนี้แจ่มมันเข้า
สีนี่แจ่มกว่ามันวะ
เออเพราะมันเข้ากับกระเป๋า
ขาวกับกระเป๋า
อืม
เอ้ยนะมีมอนงามเดี๋ยวเนาะเป็นคุณนายเนาะบาทนี้
โอ้ย
คุณนายสายสมอนแหละเนาะบาทนี้ตายเลย
ส่งตัวละร้อยยี่นะเป็นคุณนายอ่ะ
เออ ส่งก็บ่ได้แพง ร้อยยี่สิบเก้าบาท เสื้อนี่ก็สองร้อยสามสิบเก้าบาท งามเนาะพี่น้อง
อืม
งามงามเห็นไว้ลูกหลานบอกว่าแม่มอนใส่สุดกันสวยให้เบิ่งแน่เห็นว่าเด้ก็เลยใส่ให้เบิ่งเลยเด้อคุณแม่งามบ่
มีอยู่บ่เงินพายกระเป๋า
ก็มีอยู่ได้ล่ะ คันสิว่าบ่มีนี่บ่ได้
มันสิบาป
เออมันสิบาป มีอยู่
เดี๋ยวว่าพายซื่อคือข่อยข่อยกับพายซื่อแล้วไม่มีเงิน
มีอยู่สองร้อยบาท
เอาไป
มีอยู่คนเฮาก็มีพอได้ใส่ได้จ่ายเนาะพี่น้องบ่ถึงว่าคันสิว่าบ่มีจักบาทจักบีบก็ก็เป็นไปบ่ได้เนาะอย่าเว้าโซ่แท้ใส่ตัวเอง มีอยู่พอได้กินประจำวันนั่นแหละ ก็บ่ได้ร่ำบ่ได้รวยชีวิตพอเพียงก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะ นี่มีมอนลองสุดให้เบิ่งเด้อนี่มีลองลองสุดให้เบิ่งบัดนี้ก็สิลงไปข้างล่าง สิไปเฮ็ดหมี่กินพี่น้อง
อืม
โอเค อันนี้ก็มาลวกหมี่เด้อพี่น้องเด้อ
อืมหมอผดคักอะดิ ลวกหมี่ของแม่หมอน
สิลวกหมี่เอาหมี่นี่ก็ต้องบอกเขาปรุงรสอยู่นี่เรียบร้อยเด้อพี่น้องบีบมะนาวใส่ นี่บีบมะนาวใส่
เปรี้ยวๆ
อืม มะนาวน้ำตาล ผงชูรสแล้วก็รสลง ไวๆ นี่
สองห่อ
สองห่อ กินกับร้านขิง ใส่ผักน้ำใส่ผักบงน้ำ
ใส่ผักเพิ่น
นี่ผัก
นี่พร้อมผักบุ้ง
ผักบงอืม เอาผักลงไป กินผักเยอะๆ จะได้มีวิตามิน อืมเออสูตร สูตรแม่หมอนทำ พอผักอันนี้ยบแล้วก็มาใส่ ต้นมีต้นหอมมีตังสาย หอมป้อม
เจียวลงไป
ใส่หอมเจียวลงไปเพื่อให้มันหอม จะได้มีกลิ่นรสชาติหอมหอมอร่อยพี่น้อง นี่น้ำปลาอยู่ในน้ำตาลแล้วก็หมักน้ำหมักนาวบีบใส่ น้ำตาลกับสีใส่น้อยนึงไม่ได้ใส่หลายดอกใส่พอดีเป็นว่าเป็นเสื้อนะที่มันก็
ให้แซ่บบ่
ก็พักตั้งสายต้นหอมลง จบบริบูรณ์บัด
เรียบร้อยเราจะหากินมานี่
มีสองห่อแล้วนี่เห็นบอกพี่น้อง
หลายน้ำผักนำ
อืม กินผักนี่แหละผักบงนี่มันแซ่บ ผู้ใดกินผักบงใดนี่ตาหวานเห็นปะ มาเรียบร้อยมีแม่หมอนเรียบร้อยพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ ลวกมีใส่ผักบง แซ่บแซ่บแซ่บมากินน้ำกันเด้อจ้า
นะ
เปล่าว่าเห็นว่า
เปิดแล้วเด้อนะ
เปิดเลย
อืม
เอา
สวัสดีเลย
<laughs> มามาพี่น้อง กินมีนะแม่หมอนเด้อสบายดี เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศ ถูกแรงเสียแรงใจถูกกำลังใจแม่หมอนเด้อ
สวัสดีเด้อจ้า
ลูกหลาน
อ๋อตรงนี้
กินหมดเด้อ
สองห่อบักหลาย เรื่องสิเฮ็ดสี่ห่อ
โอ้ยใส่ผักน้ำมันก็ลายเลยเนาะ
กินผักละ
แซ่บสุดยอดพี่น้อง มาเด้อมาเด้อสิเห็ดสุกินเด้อ มันสิเห็ดสุกิน เคยกินบ่แบบแบบนี้ล่ะ กินมีต้องกินแบบนี้ กินผักบุ้งเยอะๆตาจะได้หวาน แจ้งอยู่บ่ปิดมาทางนี้
อืม ทานดู อยากนอนแม่
แซ่บเฮ็ดแบบนี้เด้อเวลาแม่บ่อยู่เจ้าอยากนี่เฮ็ดแบบแม่นี่ มันแซ่บ
อืม
บ่มีกระเทียมเจียวก็ตำหัวกระเทียมใส่
เอาเนื้อใส่น้ำเนาะ ลูกชิ้นรอบ
มันหอม บ่มีลูกชิ้นบ่มีเนื้อเลยกินแบบนี้ก็แซ่บพี่น้อง
ใส่ลูกชิ้นหลายๆเต็มอันนี้นี่แซ่บ
ซื้อลูกชิ้นมาเมี่ยน ซื้อหมี่มาเมี่ยน แบบอยากกินก็เฮ็ดกิน สบาย เนื้อหมู มาเดี๋ยวจะกิน
ต้องกัดคำเดียวเผ็ดเลย
ให้เรามาเก็ตอัน ถุงละสิบบาท มันมาพริกมามาเพชรแดงอันใหม่ยาวๆหนึ่งใหญ่ๆครับถุงสามบาทแพงกว่า เครื่องบิน ไปสวรรณเขตบ่เครื่องบินนี่ สุวรรณภูมิสวรรณเขต เวียงจันทน์
ตอนนี้สายการบินผ่านหลาย แถวหมู่
ที่ลูกหวานเม่นมาที่แม่มอนนั่นแก้มะเขือคืนน่ะ ในมันถิ่มลงข้างล่าง ถิ่มลงก็เก็บคือเก่าเด้อพี่น้องบ่ได้ว่าถิ่มสะซ้ายเด้ ถิ่มลงนี่เขาก็เอาถ้อยขวดขวด ถิ่มจูดกองขยะ บ่ได้สกปรกปานนั่นเด้ออันนี้สิขอตอบ อันที่คอมเมนต์มาเอาแม่มอนหั่นผักอันมะเขือคืนแช่น้ำเกลือน่ะนะ บ่ได้ถิ่มลงนี่เลยบ่ได้ป้าลงนี่เลยพอเห็ดแล้วแล้วเขาก็ปัดอนามัยเนาะ ให้เข้าใจนั่นเด้อ อย่ามองว่าซกกระปรกมันบ่แม่นเด้อ คนน้องรู้จักหมดและล่ะ เที่ยงเห็นในคลิปซื่อๆที่คิดว่าเขาบอกเก็บมันบ่แม่น เก็บกวดขยะขยะยังทิ้งนะเก็บจูดนั่นเมิด อนามัยทุกมื้อ ไม่ได้ถิ่มละสะละซ่ายแต่แค่ปอนลงหนีปอนลงหนีซื่อๆ ไม่ได้แคะเด้ออย่าว่าแคะอีกเด้อ ถ้าเบาอย่างนี้ก็แคะอีกแล้ว ว่าให้หูจักให้เข้าใจ ว่าแม่มอนถิ่มลงหนีแล้วแม่มอนสิเก็บอีกบ่ก็เลยมาบอกสู่ฟัง พอเฮ็ดแล้วแล้วแม่มอนก็เก็บทิ้งปัดกวดหนังเรียบร้อย เหมือนแนวนั้นซะให้หูจักเนาะ ช่วงที่เด็กน้อยเขาเล่นคือมะนาวมาเล่นเปื้อนกับผู้ใหญ่ก็ต้องเก็บคือเก่า เป็นแนวนั้น บอกข่อยบอกผู้ใหญ่ บอกระดับแม่เนาะพี่น้องโอ้ยแม่มอนก็งึดคือกันเด้ นี่ขอโทษเด้อถ้าบอกผิดพลาดไปก็ได้ เขาสั่นก็อย่าว่าแม่ซะเนาะ แต่ว่าให้ฮู้ซื่อๆดอก แม่มอนอ่านคอมเมนต์แม่มอนก็ตกใจอ๋อคิดว่ากูสกปรกปานนั้นบ่แม่มอนคิดไว้แล้วนะในใจนะเห็นคอมเมนต์นะ บ่น่าสิคอมเมนต์มาแล้วจอกแล้วแจกเนาะ ใช้สิไปให้เปื้อน กับปัดกวดนั่นแหละ คนเฮาน่ะกินสะอาดอยู่สะอาดนอนสะอาด มันจังว่าคนมันเป็นสัตว์เนาะ คือบักแดงน้อยน่ะตก ตกกระบอก ไปขวัดนอนที่ดินน่ะ สัตว์นะเขาว่าสัตว์ มันห่อนบ่ได้เย็นไปนอนน่ะดิค่ะ
ได้ค่ะ
อืม ทั้งใส่พริกป่นทั้งกัดบักเพชร อืมเห็นคนตายจะเฮาเลย อ่ะคลิปนี้กับแม่มอนล่าเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ซับสไครต์ส่งแม่มอนพากินพาเที่ยวเด้อจ้า
จ้าบ๊ายบาย
บาย บ๊ายบายแม่มอนเด้อ